ตอนแรกกะว่าจะเซอร์ไพรส์คืนวันที่สอง แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่สอง แฟนบอกว่าแฟนจะกลับตั้งแต่เที่ยง เลยต้องรีบให้พี่ๆนิติอะครับช่วยเป่า เพราะตอนแรกจะเป่าเองแล้วปั๊มเองปั๊มไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารีบขึ้นไปซ่อนไว้บนห้อง
내게 필요한 건 오늘을 잊게 해줄 너. 내 마음속 깊이 아득해지네. It's time to love. 내게 필요한 건 너.
ก็มาถึงห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องจัดก่อนเนาะ
이 밤이 끝나가기 전에 오늘 난 오늘 난 널 날아가. 이게 다 꿈이어도 돼. 지그시 눈을 감고 너의 숨속
คือตอนนี้นะครับ แฟนก็จับได้แล้วว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันพังหมดเลยอ่ะ เพราะว่าแบบวันนี้ไปเรียนมาแล้วแบบตื่นสายแล้วแบบโหดูดิแบบมันเซอร์ไพรส์ไม่ทันนะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบว่าเซอร์ไพรส์เต็มที่มาก เปิดประตูหน้าห้องมาเมื่อกี้นี้นะแบบอืมแอบหน่อยหน่อยว่า
Time to love. 지금부터 It's time to love. 왠지 난 알 것 같아. 이 밤이 끝나가기 전에 오늘 난 오늘 난 널 날아가. 이게 다 꿈이어도 돼. 이 시간이 지나면 우린 서로 기억하겠지. 오늘 밤 오늘 밤이 생각날 때 내게 오면
คือแฟนง่วงนอนนะครับ พี่กำลังไม่ยอมตื่นนะ ก็เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเปิดมาดูเองแล้วกันเนาะ อืม ก็เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
It's time to fly. 왠지 난 알 것
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปกินข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าเขาโทรมาตามแล้วเขากำลังหงุดหงิด เพราะวันนี้ผมหลอกเขาหลายเรื่องมาก เดี๋ยว
이게 다 꿈이어도 돼. 이 시 간이 지나면 우린 서로 기억하겠지.
โอ้ มาหาใคร Happy birthday ชอบไหม เข้ามาสิ เข้ามาสิ สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าขอให้มีความสุขมากๆนะ ขอบคุณที่อยู่ดูแลกันนะ ฝันสิ ก็ให้เธอดูภาพไง เธอดู แพงมาก ร่วงแล้วเนี่ย ไม่ชอบเหรอ นี่เลยอ่ะ ชอบเหรอ ฮะ ดูรูปยัง ดูรูปยัง ไหนรูปไหนบ้าง ดูรูปยัง ไหนดูตั้งแต่เมื่อไหร่ เข้าตรงไหน จริงเหรอ เราก็เลยแบบต้องรีบมาทำแต่เมื่อวานแล้ว ฮะไม่ก็ร่วงหมดเลย
แล้วต้องส่งเครื่องด้วย
ฮะ ส่งอะไรเราทำเองหมด
ไม่กี่ลูกโป่งเธอไม่ทำส่งเครื่องได้
มีเครื่องก็ลงไปให้นิติช่วยไง
เครื่องอะไร
เครื่องเป่าปั๊ม
บ้าอันนี้มันลอย
ฮะ
อันนี้มันลอย
ลอยอะไรเดี๋ยวเธอดึงลอยไม่ลง
ถ้าลอยมันต้องใช้มือ
<laughs> เราเน้นประหยัด <laughs> เธอ รู้ดิรูปหล่นเลยอ่ะ ทำไมเธอทำแบบนี้เราเน้นประหยัดอยากเวลาเปิดจะได้สวยๆ ไม่ระเบิดมันไม่ใช่การ์ด รีบอะเขียนอะไรไม่ทันเลยอะ
รีบอะไร
ก็เธอรีบอะ
รีบอะไร
ค่อยๆค่อยๆเปิดนะ
เปิดไฟดูดเหรอ
ค่อยๆ ไม่เป็นไรวางไว้ได้ เออเอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เนี่ยอันนี้แล้วมันจะลอยได้ไง
เธอปล่อยสิ
ฮะ
ฮะ
แล้วมันจะลอยได้ไง
โหดูสิ มันเป็นกระเป๋าที่สำหรับเดินทางต่างประเทศกันการสแกนแล้วก็ มีกุญแจอยู่ข้างในแล้วก็ มันกันการกรีดอ่ะการโจรกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กันอะไร
ตัวนี้ให้มันสวยเฉย กันน้ำแล้วถ้าเธอรู้ว่า เออแต่มันมีตัวเดียวอ่ะแต่มันก็ทุกอย่างมันก็เหมือนดีที่สุดแล้วเนี่ยที่หามาได้อ่ะ เนี่ยบินด้วยกันครั้งแรกนะครับ
เธอลำนี้ก็ สองพันแล้วไหม
อืมเธอ
กว่าเราจะหามาได้เกือบตายสั่งไป ชอบไหม นี่เป็นลายที่เหมือนกับบางกอกสุดแล้วนะ ตัวนี้เป็นตัวอัลฟาเรารู้ว่าปกติเราไปออสการ์กันใช่ไหม หรือซูรูอะ
ทำไม เธอใส่นิ้วแสง
ฮะ
ถ้าเธอใส่นิ้วแสงก็เปิดดู
ไม่มีอะไรหรอก น่ารักจังเลย อ่านี่ไง เป็นชุดที่เราใส่คู่กันขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
ไม่เห็นมีเลยแสง
ไม่มีหรอก
ใส่แล้วแสง
ความรักมันใช้เงินไม่ได้หรอกกรัน
왠지 난 알 것 같아 이 밤이 끝나가기 전에
มันไม่มีจริงๆ
เราไม่ได้เปิดดูเงินเราจะเปิดดูว่ามีอะไรบ้าง
다 꿈이어도 돼. 이 시간이 지 나면 우린
เขาแถมให้
ดูซิเห็น
서로 기억하겠 지.
ทำไม กว่าจะเลือกมาได้เนาะ
밤 오늘 밤이 생각날 때 내게 오면 돼. 날아올라 오늘 밤 오늘 밤이 생각날
แล้ววันนี้นะครับ ภารกิจก็จบไปแบบกระท่อนกระแท่นนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเราจะเก็บหมดนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ เอาไปไว้ใช้ไปใช้ต่อปีหน้าครับ ปีนี้ก็ถ้าที่นะปีหน้าก็คงทำเลยไม่ต้องเซอร์ไพรส์